สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็จะมานำเสนอในเรื่องของอีเมลที่โรงเรียนนครระยองออกให้นะครับ ซึ่งอีเมลนครระยองเนี่ยมันจะมาในรูปแบบไหนครับ มันก็จะมาแบบนี้ นะครับ เช่นนะครับครูยกตัวอย่างก่อนว่าอีเมลตัวนี้มันมีประโยชน์ข้อดีหลายอย่างนะครับ ข้อดีหลายอย่าง ซึ่งข้อดีตรงนี้นะครับ มันก็จะสามารถที่ทำให้นักเรียนสามารถเข้าถึง Google Classroom ของคุณครูได้ แล้วก็ทดสอบในรูปแบบการเรียนที่เป็นในต้องบอกเป็นรูปแบบองค์กรนะครับ คือคุณครูเขาสร้างห้องขึ้นมา คนที่จะเข้าไปได้ใช้ได้ ก็จะมีคนที่มีเฉพาะอีเมลตัวนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถเข้าไปทำข้อสอบได้นะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลายังไงเดี๋ยวเรามาแนะนำกันเลยครับ อย่างแรกครับ รหัสนักเรียน ตอนนี้นักเรียนชั้นม.1 และม.4 นะครับ มีรหัสเรียบร้อยแล้ว ครูสร้างให้เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็นะครับ ตามด้วย @nrw.ac nrws.ac.th นะครับ โดยที่ password ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งอ่ะเราไปดูกันเลยครับ วิธีการเข้านะครับ หากเราเป็นนักเรียนชั้นนี้นะครับ ให้ดูรหัสด้านหน้านะครับ ให้ดูรหัสด้านหน้าตรงนี้นะครับ ให้ดูรหัสด้านหน้าของเรานะครับอ่ะคราวนี้ครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวอย่างให้ดู ซึ่ง นะครับ นี่มาเลยนะครับ ผมสร้างเป็นเกรสขึ้นมานะครับ วิธีการเข้านะครับ วิธีการเข้าใช้ com นะครับ เราก็จะลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะครับ โดยใช้อีเมลนะครับ ของผมใช้เป็นตัวทดลองนะครับ nrws.ac.th นะครับ ซึ่งเพื่อเข้าระบบ Google นะครับ Password ก็เหมือนกันครับ เราก็ไม่ได้แตกต่างจากกัน อันนี้ก็เป็นตัวทดลองอ่ะ เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหน้าต่างอย่างนี้ครับว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่บัญชีใหม่นะครับ ยอมรับครับผม เสร็จปุ๊บเขาก็จะแจ้งเตือนให้เราเปลี่ยนรหัสครับ ซึ่งรหัสตัวนี้ครูแนะนำนิดนึงครับว่า เวลาที่เรา ต้องบอกไงอ่ะ เวลาที่เราลืม password จะต้องติดต่อหาครูโดยตรงนะครับ เดี๋ยวครูจะสร้างช่องทางในการเปลี่ยน password ให้นะครับ แต่เบื้องต้นแล้วอย่าลืม password ครับ เป็นไปได้ตั้งเป็นอะไรที่ง่าย ๆ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ไม่ต้องไปแบบใส่อักขระเยอะจนทำให้เราลืมนะครับ เพราะครูเคยโดนแบบเปลี่ยนรหัสทั้งโรงเรียนก็มี แต่ว่ามันไม่โอเคครับ กว่าครูจะเปลี่ยนในทั้งหมดก็นานพอสมควรอยู่ อ่ะ เราสร้าง password ใหม่ขึ้นมาเลยครับ ต้องเหมือนกันนะครับ 2 ช่องบนกับล่างนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็จะสามารถใช้งานในระบบนี้ได้ 100%แล้วนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็จะมาดูครับว่า เราได้แล้วครับ ล็อกอินเข้ามาแล้ว คราวนี้เราก็จะเข้าไปเปลี่ยนภาษานะครับ ไปเปลี่ยนภาษากรณีนักเรียนไม่ต้องการใช้ภาษาไทยนะครับ ให้นักเรียนเลื่อนลงมานะครับ ให้เลื่อนลงมา เอ๊ะ ตรงไหน data personalize ตรงนี้เนาะ โอเค นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะ language ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนภาษาไปเลยนะครับ ให้เป็นภาษาไทย นะครับ ให้เป็นภาษาไทยไปเลย นะครับ select เลย พอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เรียบร้อยแล้วเป็นภาษาไทย ใช้ภาษาไทยโหมดภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ต่อไปครับ เราก็จะไปเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้ตรงกับสิ่งที่ครูเขาต้องการนะครับ โดยรูปแบบการเปลี่ยนชื่อนี้เราจะทำเป็นแบบเดียวกันทั้งโรงเรียน นักเรียนต้องเข้าไปเปลี่ยนเองเนาะ อันแรกครับคือใส่รูปถ่ายเข้าไป เป็นไปได้นะครับ ครูไม่แนะนำให้นักเรียนทำในรูปแบบของเขาเรียกว่าอะไรอะ เราไม่แนะนำให้นักเรียนทำ ในลักษณะของการ เขาเรียกว่านักเรียนเอารูปการ์ตูนอนิเมะนะครับมาใส่ ซึ่งครูไม่แนะนำเลยครับ ครูอยากให้พวกเราทุกคนนะฮะใช้รูปส่วนตัวเป็นรูปตัวเอง หน้าตรงก็ดีนะครับ แต่งตัวเรียบร้อยไม่ต้องไปอะไรมากกับมัน แต่ว่าถ้าอย่างสมมุติคุณติดต่อมาเงี้ยเรานึกหน้าไม่ออกครับ หน้าคุณเป็นรูปการ์ตูนอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ไม่สามารถติดต่อกับคุณได้นะครับประมาณนี้นะครับ อย่างผมก็ตั้งรูปอันนี้เป็นโปรไฟล์ นะครับ รอสักครู่เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยครับ อันนี้เห็นไหมอีเมลก็จะเป็นรูปหน้าผมแล้วตรงนี้ เสร็จแล้วครับ เราก็ต้องไปเปลี่ยนชื่อนะครับ อันนี้คือพื้นฐานเลยนะ ต้องมาทำตามเลยครับ เปลี่ยนชื่อ โดยเขาจะให้กรอกรหัสของเราเข้าไป เมื่อกี้ที่เราตั้งเลยนะครับ กรอกรหัสเข้าไปปุ๊บ เราก็จะเปลี่ยนชื่อครับ ด้านบนเป็นชั้นครับ 404 คือผมอยู่ 4/4 นะครับ อย่างใครจะอยู่ม.1 ก็ 107 อย่างเงี้ยก็ 1/7 นะครับ 105 ก็ 1/5 นะครับ แล้วก็ตามด้วยเลขที่ครับ เลขที่สมมุติถ้ามันมีเราเลขที่ 1 ก็ใส่ 01 นะครับ ให้มีเป็นเลข 2 หลักเข้าไว้ ไม่ใช่อยู่ๆมาใส่2 underscore ถ้าเป็นเลขที่ 2 ก็ 02 นะครับ โอเคเนาะนะครับ เราก็ใส่ชื่อเราเข้าไป ชื่อนาย ไม่ต้องนายนะครับ ไม่ต้องใส่คำนำหน้า ผมใช้เป็นนายทดลองนะครับ นายทดลอง นามสกุลโชคดีนะครับ โชคดี เรียบร้อย หลังจากนั้นบันทึกครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่หนึ่ง หลังจากกดบันทึกเข้าไป ติดปัญหาอะไรเนาะ ชื่อยาวไปหรือเปล่า เอาใหม่ นะครับ เอาใหม่ เปลี่ยนแล้วนะครับ พอหลังจากกดบันทึกปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนให้แล้วเป็นไปตามนี้นะฮะ เอ๊ะ มันก็นิ่งๆไปเนาะ <laughs> ทำให้เราไม่รู้เลยนะครับ ว่ามันยังไง เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราเข้ามาตั้งค่าความปลอดภัยครับผม ให้มันเป็น2ชั้นนะครับ เปิดการยืนยัน2ขั้นตอนนะครับ ให้เปิดเลย เริ่มต้นการใช้งานโดยเราจะอ้างอิงโดยใช้เบอร์มือถือของเรานั่นเองนะครับ อย่างสมมุติของครูก็เป็นนะครับ อันนี้ปุ๊บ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 นะครับ ครูก็แนะนำว่าควรที่จะให้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถัดไป นะครับ ประมวลผลนิดนึงแล้วก็มาดูในมือถือเราครับ ไอตัวนี้มันก็จะวิ่งเข้ามาในมือถือเรา ในมือถือเบอร์โทรเรานะครับ เวลาเราลืม password แล้วอย่างเงี้ยใครจะเข้ามือถือ ใครจะเข้ารหัสพวกนี้ก็ต้องผ่านตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะ อันนี้รวมไปถึงของคุณครูด้วยนะครับอันนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ยืนยันแบบขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว เรากรอกรหัสที่ส่งเข้ามานะครับ เป็น G แล้วก็ตามด้วยรหัส เห็นไหมฮะ เราก็จะยืนยันเรียบร้อยแล้วเป็นค่าตั้งต้นนะครับ สมมุติใครอยากปิดก็ปิดตรงนี้ครับ แต่อย่าปิดเลยนะครับ มันโดนแฮ็กง่ายในส่วนตรงนี้นะครับอ่ะตั้งค่าอีเมลวันนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับตามนี้นะครับผม